อุ้ยอุ้ยงุยงุยศูนย์มัลติมีเดียหรือศูนย์มีเดีย เล่นยากแน่เลยด่านนี้ไม่เคยเล่นมาก่อนบอกเลยเล่นอะไรกันดีอะเอ็กโคได้ปะ
ได้ครับ
หมอละเอ็กโคดีกว่า
ห้องมัลติ อุ้ยห้องใหญ่อยู่นะอย่าเลย
อ้าวสรุปไม่เอาเอ็กโคเหรอ
ไม่ครับ
อะไรไปไม่ทันแล้ว
ได้
ที่จริงน่าจะเอาคัสเตอร์นะคัสเตอร์
คัสเตอร์
แคทเธอเรียกแคทเธอได้ไหม
ใช่ครับถ้าอยากเรียก
Secure the room.
จริงๆอยากให้เอาหมอมา
Protect the
อุ้ย
มากกว่าแหละ
biohazard container.
อุ้ย ภาพสวยจังเลยอุ้ยนี่ใครอ่ะใครอ่ะอุ้ยหนูขอโทษอุ้ยหนูขอโทษอุ้ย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 ขอโทษ
Op four drone has found a biohazard container.
ใครกูปิดหน้าต่างวะ
เฮ้ยเฮ้ยยิงโดรนนี่เออสวยคุณถูกพบแล้วเจลลี่แบร์ห้องนี้มันมืดจังวะอุ้ยภาษาเกาหลีด้วย
กูสามารถไหม กูไม่สามารถขึ้นได้ไม่มันมีทางขึ้นได้อยู่ มั่นใจ
Ten seconds to insertion.
ว่าตรงนี้สามารถขึ้นได
คุณถูกพบแล้วจากไหนอ่ะ
Five seconds left.
้
Protect the biohazard container at all costs.
เอ้าชิบ หาย โอ้โหมันไม่ได้
ทำไมวะ
มัน rework มาโหยคือไอไออะไรวะอีออริกอ่ะมันโดดขึ้นได้ใช่ปะและด่านเนี้ยมันโกงอย่างหนึ่งคือถ้าออริกมันโดดขึ้นข้างบนได้เป็นการ spawn peek ชั้นดีเลยเว้ย
จริงดิ
เออแต่มันโดดขึ้นไม่ได้แล้วสงสัยเขาเอาไปแก้แล้วถึงว่าไอซีซั่นที่แล้วแม่งถึงเล่นไม่ได้
ดูกล้องก่อนนะหุยเบเกอรี่เออโทรมาหาโทรมาหาพ่อเธอหรือ
โหกูอยากกระโดดขึ้นไป spawn peek ยังได้กูถึงได้เอามาเนี่ย
แกเป็นเสียงภาษาเกาหลีอะโคตรเท่เลยอะ
ครับผม
เอ้ยหันขวาตัวตัวนั้นเมื่อกี้อะไรวะแสดงว่าด่านนี้เป็นของเกาหลีแน่เลยใช่จริงด้วย
ใช่ครับ
โอ้ยยาบเซียวอ้าวใครไปสปอตกล้องเพื่อนมันน่ะไม่ใช่ฉันนะบอกก่อนเอาหาไม่เจอหาไม่เจอนี่อันนี้อันนี้ใครเล่นโอคิลี่เล่นเองอยากไปสำรวจแมปอะถ้าไม่เกรงใจความตายอะไร
โอ้
เฮ้ยใครกูไม่หลอกศัตรูแล้วสวยจ้าโทรมาทำไมครับใครโทรมาครับใครโทรมาครับโทรมาทำไมครับ
วิจิวทำตัวให้เป็นประโยชน์ดิมึงจะอยู่ในห้องหาพี่เหรอ
วางอย่างนี้แหละ วางอย่างนี้แหละหน้าด้านๆเนี่ย วางให้เต็มไปหมดแกช่วยฉันด้วยฉันกลัว
ยืนดิให้ชินต้องยืนยืนแบบยืนเฉยๆอะ
มารู้แล้วฉันอยู่ไหนย้ายที่ก่อน
แล้วก็ยืนโง่ๆซะ
ไม่นะ
บิดนะบิดนะบอกก่อนบิดนะ
นิ่งนิ่งแบบนิ่งแบบนิ่งแบบ
ต้องเล็งกล้องด้วยฮัลโหล
<laughs> อย่างนี้เหรอ
อืมอย่างนั้นแหละอย่าขยับเชียวนะ ขยับไม่เนียนนะขยับไม่เนียนนะ
มีคนอยู่ซ้ายไหม อุ้ยตื่นเต้นอะทริคนี้ เพื่อนปลอดภัยไหมเนี่ย ไม่อยากนิ่งนานแล้วเนี่ย
มาแล้วมาแล้วเตรียมเตรียมเตรียม
Protect the biohazard container.
ไหน
One op four remaining.
ดักตรงนั้นไปเลยดักตรงนั้นไปเลย ยืนนิ่งไปยืนนิ่งไป
Friendly victorious. Hostiles eliminated.
<laughs> มันหาไม่เจอว่าตรงไหนโดนบอมเดี๋ยวดูคิวแคมดิ <laughs> ขยับไปนะ <laughs> ตกใจเหมือนกันนะเนี่ย
เบเต
แปลว่าอะไรวะ
เออ ประมาณว่ากินเหยื่อเขาแล้วกูหลงกลเขาแล้วสิอะไรอย่างเงี้ย
อู้ ไม่ได้เยเกอร์สิห้องน้ำชาแล้วนี่เอ็กโคเข้าไหมอ่ะ
ได้อยู่ครับ
เฮ้ยแต่มันนิ่งเหมือนกันนะ
อย่าขยับก็พอ
<laughs> วางไว้เต็มห้อง <laughs> เอาอีกรอบได้ไหมเนี่ย
กล้า
ไม่มันคนรู้ทริคเจลแล้วอ่ะ
อุ้ยห้องนี้ห้องนี้แม่งฟิวได้ทุกทางเลยวะแม่งเนี่ย
อุ้ยรู้งี้เอาเยเกอร์มาดีกว่าที่จะหยิบเยเกอร์มาตอนแรกอ่ะ
ไม่น่าไหวอ่ะมันกันได้แค่สองลูกอยู่แล้ววะ
แต่ก็เจลก็ถ้ามีสามอันก็น่าจะกันได้นิดนึงแหละ
We need to protect the biohazard container. Secure the room.
เสริมกำลัง แล้วอันที่ไม่สามารถทำลายได้นี่เขาทำจากอะไรเหรอ อิฐเหรอ
หืม อะไรเหรอ
พวกที่เขาเสริมกำลังไม่ได้ทำจากอิฐเหรอ
เออก็เป็นพวกกำแพงธรรมดานะ
อุ้ยลืมเอาโล่มาให้เอ็กโคอยู่แล้วเตือนหน่อยสิที่หลัง
ครับผม
เอาโล่มาให้เอ็กโคนอน ตรงนี้ไอ้นี่ได้ไหมเนี่ย นอนตรงไหนได้อะ
อ้าวแล้วปกติจะเอาอะไร มาวะ
Your drone has found the biohazard container.
ใช้โล่แต่ว่า ตอนนี้เอา
Down to ten.
อิมแพกมาตอนไหนก็ไม่รู้อะ
ใครมันปล่อยให้ เลน ฟอนไม่ต้อง
Five seconds and counting.
เขานอนตรงนี้เขาเนียนไหมเนี่ย
Op four drone has
นอนนี่สิ
ไหน
located the biohazard container.
อ่ะ ขยับเข้ามาอีก
ตรงไหนอ่ะ
Banshee ready to go.
เอาแบนชีใกล้เขาหน่อยได้ไหม ขอตัวหนึ่ง
แป๊บแป๊บแป๊บ
เฮ้ยเพื่อนเราทำไมมัน
โอเคตรงนี้ได้อยู่ อ๋อโดนเย็ดไปแล้ว
โทรโทรมาอีกแล้ว
ทุกรอบเลยนะมึงเนี่ย
ไม่รับสายทำงานอยู่
ไม่รู้จักเขาว่าส่วนตัวใช่ไหม
จำเขาโทรไปด่าเขาไหม จะด่าเขาไหม ไม่ได้กล้องเราไปแล้วอ่ะ แกไม่ได้กล้องเอาไปแล้วทำไม
อืม
อีกแหละโทรมาแล้ว
โดเกบีไง
ก็ไม่ทำไมมันต้องได้ด้วยอ่ะ ขโมยกล้องคนอื่นนิสัยไม่ดีอ่ะ
อืมงามมอซี่กันนิสัยโคตรไม่ดีเลยแหละ
มอนตี้มา มอนตี้อยู่ซ้ายมือเอ้ยมอนเตใช่
มอนเทเลยเหรอ
อยู่เนี้ย ตรงเนี้ยแกตรง ตรงนั้นอะเออ ใช่ใช่นั่นแหละ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยวากิเล่
เตรียมตุ้มๆให้นะ
โอ้มึงอะ ตักเช้ามึงอะ
มึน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 มีบิดด้วยมึนมึนมึนสวย
Cease attempting to secure the container.
มีตัวอะไรบ้างวะเนี่ย
โอ้โอ้แฟด โอ้แฟด แกแกมันยิงฉันล้มไว้ว่ะโอ้ยฉันไอเนี่ย
Op four is securing the biohazard container. Intervene immediately. One friendly remaining.
โอ้ยกระสุน
Stop the hostage
อ้า
เออแฟด
from securing the container.
เออโอ้โห
Mission failed. All friendlies were eliminated.
โอ้ my god เราจะเป็นฝ่ายบุกบ้างแล้วเนี่ย ตาบอดไปดิครับ มีโอสองตัวด้วย
<laughs>
เหนือใต้ไปไหนดีอะอยากไปเที่ยวเหนือไม่เคยไปภาคเหนือเลยไปภาคเหนือกัน เอ๊ะ quest เจเจนเขาผ่านยังวะ
ผ่านแล้วเลยแหมเล่นมาขนาดนี้แล้ว
ฟินก้าไหมไปซับเลือดนะ
จัดเลยครับผม
บีชาร์จมียัง โอเคมีแล้วหนึ่ง แต่ถ้าเบลตายล่ะ บีชาร์จแล้วกัน แต่เบลไม่น่าตายหรอกน่าจะเจียวมากกว่า
กูจะหยิบดอกเกบีไม่ใช่โซเฟีย
เอ้าไม่ใช่เบลนี่มา เอสมัน ไม่ใช่เบลนี่หว่า ดูผิดละ หนูแกเอาเอสมาเล่น
ทำไมต้องดูอย่างอื่นก่อนวะ
ฉันสังเกตจากตัวละครเอาอะว่าแบบแกเล่นอันไหนช่วงนี้อะไรเงี้ ยไม่ค่อยได้ดูชื่อ
You need to locate the biohazard container.
ใครกระโดดผ่านหน้าจะไปตะกี้วะ ลงด้วยเพื่อนอ๋อเพนกวินนี่หว่าเหม็นเหม็น
Good work. The biohazard container has been located.
อุ้ย เฮ้ยมันลงไปได้หลายทางเหรอ
ตรงนี้เลยครับ ใช่ครับ
เฮ้ย
ตื่นเต้นอะไรวะนี่มันด่านที่สามของเรนโบว์นะ
แกก็รู้ว่าเขาเพิ่งมา ลวง
ฮิมิกา อีรุนไดโย
แกก็เพิ่งรู้ว่าเขาได้เล่นไม่นานนี่ เขาไม่ใช่แกนะ
อืม ทำไม โอ้ยฉันเล่นด่านนี้จนเซียนแล้วพูดเหมือนกันแหละขอโทษครับ
Insertion in ten seconds.
จริง
จริงๆก็เล่น
Insertion in five seconds.
กากนะด่านนี้
Proceed to biohazard container location.
เพจ เกาหลีอัดหูกูเลยเมื่อกี้ <laughs> ไปจอดโดนข้างลำโพง
ฮึบ แอบโดนไปตรงนี้แล้วกันนะเอ้ยหาทางลงไม่เจอทุกคนไปไหนหมดเนี่ย
ก็อยู่นี่ไง
ทางลงอยู่ไหน
ก็อยู่นี่กันไง
ลงไงอะรู้แล้วกระโดดลงไปเลยจะไม่ต้องใช้สลิงสินะ
ใจเย็นครับ ลงมาเลยมันจะมีหน้าต่างอะหน้าต่างแรกสุดนะ
อู้
ชั้นไหนวะ
ชั้นล่างจากเราอะ
เออนั่นมันแน่อยู่แล้วครับยิงกล้องแป๊บเอามันเปลี่ยนจุดกล้องเหรอ
วันนี้มันสนามบินนี่นะ เดี๋ยวไปเซโอ
มีขับขันด้วย
ว้า เข้าไปล่าแกข้างหลังข้างหลังมันเบียดคอฉันแล้ว ขอบพระใจหลายๆททวทค โอ้ my goodness
โอ้ตุ่ม หลอนเลยเมื่อกี้
ขอบพระใจโคตรๆคือแบบเจอบูธแป๊บ
โซเฟียมันควรจะเป็น speed สามนะ
Thank you my บี เอฟ
ทำไมเหมือนจะมีตัวมาหลังเลยวะน่าเกลียดมีจริงด้วย
ห้องโล่งปะ โล่งอะไรกันนะฟอสก็อยู่เนี่ย
Hostile activity. Resume securing the container once the threat is neutralized.
ระวังด้วยเว้ย
Cease securing the container.
โถ่เอ้ย
มันอยู่ไหนวะวิจิวอะ
ครับขาดโลจ้าไม่มีเสียงจริงด้วยน่าจะเป็นของวาไมจริงด้วยเฮ้ยหรือวิจิวเฮ้ยแกแต่วาไมไม่มีนี่ตาเนี้ยมันมีเสียงแจ้งเตือนให้ให้ฝั่งนู้นด้วย
ไม่ได้เอามาเฉย หรือเปล่า
One op four remaining.
เฮ้ยแต่มันมีเสียงแจ้งเตือนนะแก แบบตีดๆอย่างเงี้ยแล้วก็ติดสัญลักษณ์สีแดงข้างล่างด้วย
ใช่เหรอ
ก็เลยงงว่าสรุปแล้วของใครใช่ไหมโอ้ย
จริงปะ
ขอบคุณสำหรับเอสซีค่ะ เพื่อน
Op four eliminated.
อุ้ยสองหนึ่งว่ะเจลลี่แบร์ได้ทำอะไรบ้างเนี่ย
เพิ่งสังเกตว่าทีมนู้นมันมีโกโยด้วย
แกดูขับผมมันจะจิ๊ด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 
แล้วโผล่มาอย่างไรค่อยๆโผล่มา ไอ้
น่ารักมากๆอ่ะ
น่ากลัว
เอ็นดูน้องเนาะ น้องข้าวแข็ง เอาอะไรไปเล่นอีกแต่สุดท้ายแล้ว
นั่นเลย
อ่า บักดีไหม
ดีฮะ
จะดีเหรอ
ดีเดีย
มีคนเอาโซเฟียเราไปแล้วอ่ะ
อืมเอาปะล่ะ
ไม่เป็นไรฮะ
เบลเล่นในทุกตัวอยู่แล้วเลยไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่
ตัวเจาะเราไม่มีงั้นถ้างั้นเอา ฮิบานะไปแล้วกันนะอ่ะ งั้นโซเฟียเอง ทำไมต้องแย่งอ่ะเด็กขี้แย่งอ่ะ
ใครบอกไม่มีตัวเจาะวะเอสก็ตัวหนึ่งวะ
มีเอสด้วยเหรอเมื่อกี้ไม่มีคนเอาเอสมานะ
มันเอามาตั้งแต่แรกแล้ว
บ้า
มันเลือกคนแรกด้วย
จะไม่ได้มองอ่ะเมื่อกี้ เศร้าเลยลุงนี้เล่น เล่นในนี่ก็ได้ไอเนี่ยอะไรนะ
Locate the biohazard container.
ฟินก้าเป็นซับเลือดเพื่อนเหมือนเดิมก็ได้ เราจะลงไปในท่อระบายน้ำทิ้งเอ้าทางตันเอาอยู่นี่ แอชเราด้วย แอดจ๋า
ห้องเดิมปะ วะ
Well done. Biohazard container located.
โอ้โห
ห้องเดิมจริงด้วย มึงคิดจะเปลี่ยนห้องบ้างไหมฮะ โอ้โหมุเตะมุเตะวาทาเวรมณีตะ
น้ำมุสา
อ๋อ
ตัวสุดท้ายอะไรอะบอกคาเมล่าอีกแล้วอะ
อืมไม่แน่ครับ ใครเขากระโดดขึ้นกล่องวะ
ใครมันเบียดฉันวะ <laughs> ขึ้นไม่ได้อะติดพุงอุ๊ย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 
Ten seconds to insertion.
ยิงทะลุนะไอ้กล่องพวกนี้ยิง
อุ๊ย
Insertion in five seconds.
ทะลุ นะ หรือมันปรับแล้ววะ
Biohazard container located. Proceed to its location.
อุ๊ยมันมีคนยิงกล้องใช่ไหมแล้ววะแก
วิจิวอะ
เพื่อนรอด้วยเราจะเอาหน้าทิ่มลง เข้าแบบอย่างนี้เลย
ห้องนี้
ตัวท้ายคาเมล่าแน่นอนเชื่อฉันไหม
เชื่อครับ ประเด็นคือมีมาเอสโตว่ะ กล้องแม่งอยู่แถวเนี้ยแต่ไม่รู้อยู่ตรงไหน
แต่เรามีแอชนี่ได้ยินเสียงเหมือนกัน ให้แอชทำลายได้
ใต้ตีนเนี่ยใต้ตีนเลยเนี่ย
คิดว่าคาเมล่าจะมาจากฝั่งไหนจะได้วางเคมอไว้
โย นี่ไงอยู่ใต้ตีนอยู่จริงด้วย
แกคิดว่าคาเมล่ามาจากฝั่งไหนฉันจะวางเคมอ
เอ่
เดาให้หน่อย
อ ฝั่งนี้แน่ๆอยู่แล้ว
ชั้นล่างใช่ไหมเหมือนที่เดิม
ลงแม่งเลย สวยแอช เรียบร้อย เออใครก็ได้ระเบิดตรงนี้ดิ
เผื่อมาที่เดิมวางก่อน เอ้า
ใครโดนอะไรตรงไหนวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเจอทำให้โกโยระเบิดนี่ยังโหดอ่ะ
เฮ้ยจิลิซันว่ะ จิลิซันว่ะ จิลิซันว่ะ
อุ้ยอุ้ยใครอ่ะ
ไอจิ๊กซอว์คนเนี้ย เอ้าโอ้โหนั่นหัวคนเหรอเนี่ย
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวซ้ายมี ซ้าย
สายเจลเหรอ
ไม่ใช่ซ้ายตรงเนี้ยในห้องด้านซ้าย เป็นไมเอสโตครับนอนอยู่
สายเจล
ซ้ายเลยอ่ะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ผ่านเองข้าง
นี่เหรอ
หน้านี่ไปอ่ะ
Hostile activity. Neutral. Stop securing the container.
วัด
อุ้ยเรา ได้เฉย
Hostile activity. Neutralize the threat.
เจลเซนเซอร์เซนเซอร์อยู่ด้านหลัง
รู้รู้รู้
เซนเซอร์อยู่ด้านหลัง พังแล้วมั้งมันอยู่ไปแล้ว ซ้ายสุดๆเลยถ้าเจลเดินไปอ่ะซ้ายสุดๆเลยเว้ยไมโตอ่ะ ซ้ายสุดเลยซ้ายสุดเลยซ้ายอีกซ้ายอีกนั่นอะ
ทำไมกันมาจับ
Securing the container. Resume securing the container once the threat is neutralized.
แก โกรธเดี๋ยวดูคิวแคมแป๊บ
Op four last operator standing.
เดี๋ยวได้เอสซีจ้าฉันว่าแล้วต้องดักฉันอุ้ย
Op four eliminated.
แต่ชนะเฉย
อันดับหนึ่งวาเจลิเซต
Friendly mission successful.
เอ้าอันดับหนึ่งได้ไงอะได้ไงอะคุณได้ไงอะเฮ้ยได้ไงอะดีใจจังอะอ้าแล้วดู skin น้องสิเทปะ
ครับผม
โอ้ยอันดับหนึ่งดีใจจังเลยอ่ะอุ้งเง
นี่ชอบ skin ปืน